สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหลังจากที่เราเข้าเกมนี้มาแล้วเนี่ยให้เราใส่โค้ดก่อนนะครับใส่เท่าที่เราจะใส่ได้นะซึ่งวิธีการใส่โค้ดก็ให้เรามาที่คำว่า shop นะครับแล้วก็ไม่ใช่ที่ผมขออภัยผมให้มาที่คำว่า setting นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะมีคำว่า redeem code here ตรงนี้นะครับผมให้เราใส่โค้ดเท่าที่เราใส่ได้ไปเลยนะ แล้วพอเราได้จิ๊กซอว์มาแล้วเนี่ยให้เราไปสุ่มหาตัวละคร2ตัวนี้ครับผมก็คือตัวของลูเดียสแล้วก็เดนจิฮะ ตัวของเดนจิจะอยู่ในตู้นี่นะครับผมตู้ Demonic Hunt ตรงนี้นะเป็นตัวระดับ UR ครับผมนี่เลยนี่ครับผมแล้วในตู้นี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้เหมือนกันนะฮะนั่นก็คือตัวของยาตะนี่ครับผมเอาภาพไม่โหลดอีกกำนี่ครับผม จะมีตัวของยาตะแล้วก็ตัวของเดนจิที่ใช้ได้นะ ยาตะเป็นตัวละครตี DoT ก็คือตีตัว damage เป็นธาตุนะครับผมซึ่งบางด่านมันจะไปต้องใช้เนาะก็แนะนำว่าให้สุ่มตัวนี้นะครับเพื่อหาเดนจิถ้าโชคดีได้ยาตะมาด้วยก็ถือว่าโชคดีนะครับผม หลังจากที่เราได้เดนจิมาแล้วเนี่ย ให้เราสุ่มหาตัวของลูเดียสด้วยครับผมลูเดียสจะอยู่ในตู้ไอ Anniversary Banner นะก็คือจะอยู่ตลอดนะครับผมเป็นระดับ SR นะครับ นี่เลยครับผมชื่อว่า Make Shield ตัวนี้เนาะ ถ้าให้แนะนำลำดับการหาก่อนให้หาลูเดียสก่อนนะครับผมแล้วค่อยหาเดนจินะเพราะลูเดียสจะจำเป็นมากกว่าเพราะว่าเราต้องใช้ในการผ่านด่านนะครับผม นี่ก็คือตัวนี้ครับผมลูเดียสตัวนี้นะ Mage Shield หลังจากที่เราได้ลูเดียสมาแล้วเนี่ยให้เราเอาตัวของหิน reroll ที่เรามีนะครับผมสุ่มหาตัวของลูเดียสนะ นี่ผมสุ่มหานิสัยนะผมตรงนี้ Mage Shield นี่นะครับให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะ Hidden Power นะครับผมตรงนี้แล้วก็รีนิสัยนะครับผม reroll ตรงเนี้ยมันจะใช้แต้มหมุนนี่นะครับ ให้เรารีให้ได้ค่า เน้นที่ค่า damage กับ cost skill นะครับผมส่วน rank เนี่ยยังไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าผู้เล่นใหม่มันยังไม่ค่อยจำเป็นเรื่อง rank ให้เราเน้นไปที่ damage กับ cost ก่อนนะครับผม2ค่านี้ เอาสักค่าหนึ่งให้ได้เยอะๆก่อน นี่ครับผมแล้วก็ ส่วนตัวนิสัยเนี่ยจะรีก็ได้ไม่รีก็ได้นะครับผมถ้ารีเนี่ยเอาแบบคนที่มีน้อยๆก่อนเลยนะให้เอาแค่ strength อันแรกก็พอครับผมที่บวก damage 10% หรือว่าบวก rank ก็ได้นะครับ2อันนี้อันไหนก็ได้นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ต้องอะไรมากแล้วครับผมแค่อัพเลเวลก็พอ ที่แนะนำให้เป็นลูเดียสก่อนเนี่ยเพราะว่า1ลูเดียสก็คือค่าวางน้อย เก่งแล้วก็ตี heal ได้ตี Full AOE นะครับผมแถมไม่พอเป็น critical ด้วยตัว critical เนี่ยมันจำเป็นในการลงด่านฟาร์มเงินนะครับ ในด่านฟาร์มเงินเนี่ยมันต้องใช้ตัว critical โจมตีมันถึงจะตีเข้าเนาะแล้วก็บางด่านที่มันบังคับให้ต้องใช้ critical เท่านั้นด้วยอย่างเช่นตัวที่เราจะแนะนำต่อไปก็คือตัวของไอดอลนะครับผมไอดอลเนี่ยเป็นตัว MR ตัวแรกที่ควร craft นะครับ นี่ให้เรามาที่คำตู้ craft ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนหาไอดอลเนาะตรงนี้ ไอตัวของเนี่ยครับผมไอตัวไอดอลโปสการ์ดกับไอดอลริบบิ้นเนี่ยสองอันนี้เนี่ยมันจะได้จากการลงด่านไอดอลนะครับผมนั่นก็คือตัวของด่าน Event Stage นะครับ แล้วก็ชื่อว่าเอาไม่ใช่ผมขออภัยผม Legend Stage ตรงนี้นะฮะ Legend Stage แล้วก็ชื่อว่า Idol Concert นะ นี่นะครับผม ต้องลงจากตรงนี้ ซึ่งด่าน Idol Concert เนี่ย มันจะโจมตีเข้าก็ต่อเมื่อเราใช้ตัว critical เท่านั้นนะผม แล้วซึ่งรูเดียสมันเป็น critical พอดีด้วย ก็คือเอามาลงฟาร์มหาไอดอลต่อได้เลยนะครับ นั่นจะเป็นเหตุผลที่เราควรมีรูเดียสก่อนเป็นตัวแรกแล้วตามด้วยเดนจินะครับผม จากนั้นพอเรามี 2 ตัวนี้เนี่ย ให้เราลงด่าน story ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยตัวของ story มันจะ ไม่ใช่ผมขออภัยผม ตัวของ raid มันจะเปิดตาม story ที่เราผ่านนะครับ ถ้าเราไม่ผ่าน story เนี่ยเราก็จะลง raid ไม่ได้เนาะ แล้วของที่ต้องใช้อ่ะมันจำเป็นมากใน raid เพราะฉะนั้นเราต้องลง story ก่อน แล้วซึ่งรูเดียสมันใช้แบก story ได้แบบสบายๆเลยครับผม สิ่งที่ต้องทำก็คือการ up level แล้วก็ การรีหานิสัยให้ดีๆ เท่านั้นเองครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นเริ่มต้นสำหรับตัวของรูเดียสนะครับผม แค่นี้เลยไม่ใช่ขออภัยครับผม การเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่จากนั้นเนี่ยพอเรามีตัวละครมีของเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ค่อยไปหาเพิ่มเอาทีหลังนะครับ พวกตัวอื่นๆตัวที่เราชอบหรือว่าตัวจำเป็นอย่างเช่นตัวของ ตัวอย่างเงี้ย Dark Flame Lover อย่างเงี้ยหรือว่าตัวของPower Reaper อย่างเงี้ยครับผมเราค่อยไปฟาร์มหาทีหลังก็ได้ หลักๆเลยก็คือต้องมีตัวของ รูเดียสเดนจิแล้วก็ไอดอลก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม